เลขเด็ด เจมส์เรืองศักดิ์ แก้บนไอ้ไข่ประทัด สองจุดสอง ล้านนัด สาม ตัว สอง ตัวมาครบ มีมาให้คอหวยได้ลุ้นได้เก็งกันอีกแล้วสำหรับเลขเด็ดเลขดังจากนักร้องนักแสดงคนบันเทิงที่มักจะถูกนำมาแบ่งปันผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก เมื่อล่าสุดเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์นักร้องหนุ่มขวัญใจแฟนเพลงยุค เก้าสิบ เอส ได้ถือโอกาสดีควงแขนครูก้อยณัชชาภรรยาคู่ชีวิตเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อทำพิธีแก้บนไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วยการจุดประทัดจำนวนกว่า สองจุดสอง ล้านนัด พร้อมเก็บเอาภาพบรรยากาศความเป็นมงคลมาฝากแฟนคลับที่ติดตาม อินสตาแกรม เจมส์ เรืองศักดิ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โดยระบุรายละเอียดผ่านแคปชั่นว่า จุดประทัด สองจุดสอง ล้านนัดแก้บนไอ้ไข่ไอ้ไข่ให้กับครอบครัวทุกปีเพื่อนๆจังหวัดอื่นๆมาเที่ยวนครกันนะครับ โดยเฉพาะคนทำค้าขายมาไหว้มาขอ แต่หนึ่งในช็อตเด็ดที่ดูจะถูกโฟกัสมากเป็นพิเศษก็คือภาพถ่ายโมเมนต์โชว์เลขหางประทัด สาม ตัว สอง ตัว ห้าสามถึงสามหกสองถึงสามศูนย์ และ แปดห้าสาม โดยมีแฟนๆเข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุผ่านช่องคอมเมนต์อันหลามเช่นเดียวกับคอหวยที่ต่างก็จดเลขเด็ดเก็บไว้เป็นแนวทางลุ้นรางวัลใหญ่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด